ว้าย ทุกคน สวยมาก สวยไหม โอ้ สวยมากเลยทุกคนเนี่ย หน่อใหญ่ๆ โอ้ย สวยงาม สวยงามมาก เพราะว่า โอ๊ย ไหนด้ามมันนะ อันนี้มันด้านหลุดนะ อันนี้ใช้ไม่ได้ ใช้แค่นี้ เขาเรียกว่าหน่อหนนะทุกคน โอ้ย มีฝั่งนี้ด้วย ใช่หรือเปล่า ได้แล้ว ได้อีกแล้ว ว้าว ตัวนี้ มันก็ได้ มันก็มีอยู่นะ นี่มันเป็นอันเก่า มันก็เริ่มออกแล้วนะ เดี๋ยวนะ นี่ ฝั่งนี้ก็มี แค่ต้นเดียวก็พอกินแล้วมัน วิถีคนดอยนะทุกคน หากินตามป่าตามเขา โอ้ ประเภทตกบทคือ โอ้ย แผะ ได้อีกแล้ว สวยไหมทุกคน อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดฟ้าคิดว่าเขาเรียกว่าหน่อหกนะ เมื่อก่อนน่ะแพง แต่เดี๋ยวเนี้ยเริ่มออกเลย เพิ่งเริ่มออก แต่มันก็ออกเยอะแล้วนะเนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยมาดูตรงนี้สวยมาก นี่ นี่ สวยอ่ะทุกคน นี่หน่อหก ได้เยอะเลย มาดูใกล้ๆนะ นี่ทุกคนสวยมาก ว้าว หน่อใหญ่ๆ หน่อสวยมาก ทุกคนรู้ไหม อันเนี้ยกินอร่อยมากเลยนะ เอาไปแบบถอกเปลือก แกะเปลือกมันออก แล้วก็เอาไปต้มกินก็อร่อย หรือเราซอยแบบไว้บานๆ แล้วก็เก็บไว้แบบแห้งๆ อะ แบบนั้นก็อร่อย ที่จริงอะมันแพงนะทุกคนนะเนี่ย ถ้าเราไปซื้อกินอะ แต่บนดอยโชคดีอย่างหนึ่งก็คือเก็บกินเองได้ มีเยอะเลย โชคดีของเรา ตอนแรกคิดว่าไม่ได้แล้วซะอีก นี่ทุกคน ได้อีกหน่อแล้ว เต็มกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวดู มีตรงนั้นอีกนะ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวดูตรงนี้อีกนิดนึง ว่ามันมีหรือเปล่า ตรงนี้